สอนตีกองเพลงไม่บอกเธอเริ่มต้นตีให้แหงวันแ2นทูแีเยบเบสด n ม2ั n แอน n ูแอนทรีแอน o n t h a สเน 1ไปเล่นกับเพลงกันเลยครับซ้อมเยอะๆจะได้เก่งๆนะครับ